ส่วนอันนี้ต้องบอกว่าใจสั่งมานะคะคำนี้เนี่ยเป็นคำพูดของท่านอนุทินนะคะมทหนึ่งกับท่านซาบิดานะคะรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยลงพื้นที่ไปที่เกาะกูดกันถามว่าไปทำไมก็บอกว่าตั้งใจจะไปทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนชาวบ้านที่นั่นรวมถึงอยากจะไปช่วยส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะคะโดยนายอนุทิน ชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมนางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการก็สวมชุดสีกากีลงไปลุยเกาะกูดกันเลยค่ะไปพบปะพี่น้องประชาชนผู้ประกอบการที่พักรีสอร์ท ไปในพื้นที่แบบจับเข่าคุยกันเลยสร้างและคืนความมั่นใจหลังจากที่หลายคนกังวลเรื่องการสูญเสียดินแดนยืนยันชัดค่ะว่าเกาะกูดนั้นเป็นของไทยและจะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียวพร้อมสั่งผู้ว่าในอำเภอให้ดูแลสิ่งแวดล้อมให้ดีที่สำคัญยังย้ำด้วยว่ามาวันนี้เนี่ยเพราะใจสั่งมาและจะกลับมาอีกค่ะ
วันนี้ ต้องร้องเพลงเสกโลโซคือใจสั่งมานะครับวันนี้ต้องมา ถึงเกาะกูด เรา อย่าไปเปลืองพื้นที่สมอง แล้วก็พื้นที่ อารมณ์ กับข้อสงสัยที่ว่าเกาะกูด เป็นของใคร นะครับ วันนี้ ไม่ใช่วันนี้เป็นร้อยปีไปแล้วเกาะกูดเป็นของไทยครับ
คุณผู้ชมขณะเดียวกันค่ะรัฐบาลก็ออกโรงโต้ข่าวนะคะที่บอกว่ามีการขนกำลังทหารมาเสริมทหารกัมพูชาเข้ามาเคลื่อนไหวและอพยพประชาชนรวมทั้งนักท่องเที่ยวก็บอกว่าเรื่องเหล่านี้มันไม่เป็นความจริงพร้อมขู่ดำเนินคดีกับคนปล่อยข่าวปลอมพวกนี้ด้วยนะคะอันนี้เป็น fake news นะคะคุณผู้ชมขณะเดียวกันเรื่องดีลลับระหว่างอดีตนายกทักษิณและสมเด็จฮุนเซนที่เกี่ยวกับพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยเรื่องนี้นายภูมิธรรมรัฐมนตรีกลาโหมท่านก็ยืนยันว่าไม่มีแน่นอนเพราะนายทักษิณเนี่ยไม่มีบทบาทในการเจรจาและบอกด้วยว่าการแต่งตั้งคณะกรรมการเจรจา เจ ที ซี นั้นไม่ยืดเยื้อแน่ค่ะ
ไม่มีดีลลับอะไรทั้งนั้นนะครับ คนไม่มีบทบาทไม่มีหน้าที่จะเข้าไปดีลลับได้ไง กรรมการยังไม่ตั้งเลย ก็ต้องรอกรรมการทั้งสองฝ่ายคุยกัน และกรรมการนั้นก็มีแต่ละส่วน ผมว่าจบครับเรื่องนี้ต่อเลยครับ เรื่องนี้ไม่ตอบแล้ว ไม่งั้น จบแล้ว
ครับทีนี้พูดถึงนายทักษิณคุณผู้ชมครับหลายคนคอการเมืองเฝ้าจับตาวันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับว่าที่สุดแล้วศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณารับหรือไม่รับวินิจฉัยที่นายธีรยุทธ์ไปร้องนะพรรคเพื่อไทยร้องนายทักษิณว่ามีการล้มล้างการปกครองเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญได้เลื่อนการพิจารณาไปเป็นวันศุกร์หน้านะครับวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนว่าจะรับหรือไม่รับพิจารณาในเรื่องนี้นะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ